ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมรับฟังครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มหาเฮงพาม่วน มหาเฮงมวลซืนครับผม มื้อนี้ก็มาเบิ่งบรรยากาศครับบรรยากาศ อยู่บ้านแม่คู่หอมหวนครับ หอประทับปู่ชีปะขาว มาเบิ่งว่าเพิ่นมี แนวทางอีหยังเพิ่นสิมีงานขอโชคขอลาภครับมื้อนี้เนาะ เป็นวันที่ 10ครับกุมภาครับ ครับผมมาเบิ่งบรรยากาศช่วงเช้าไปนำกันครับเด้อ ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังกะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ หลังจากฝนตกเมื่อมือครับเมื่อวานเนาะอุดรธานีเฮา ฝนตกเมื่อมือมันเกินครับ มื้อนี้ ก็แสงแดดออกครับ เริ่มมีแสงมีหยังแล้วเริ่มมันอากาศดีแล้วครับ มาเบิ่ง บรรยากาศนำกันครับว่า เพิ่นสิมีแนวทางอีหยังบ่มื้อนี้เนาะ เพิ่นสิมีแนวทางเพิ่นสิมีหยัง ปัน FC บ่เพิ่นสิมีแนวทางการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะครับเนาะ มาลุ้น มาดูรอลุ้นไปนำกันครับผม ครับผม หอประทับเนาะครับเนาะ หอประทับปู่ชีปะขาวครับผม มาเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับ ไปเบิ่งภาพ โอ้เพิ่นที่ได้ ชุดใหม่แท้ ครับผมเพิ่นกำลังทำพิธี เพิ่นที่ได้ชุดงามแท้เนาะมื้อ
โอ้ยสุดงาม
เออ
สุดปูเท่คักตัว
ชุดผู้
ปูลอกให้ตัด
โอ้
เพิ่นอยากได้หลายเพิ่นสะอ่อนละ
ดีไม่ได้สังเกต
ครับผม
ว่าสิเอาอันกลองยาวเอาดนตรีเพราะว่าบ้านเชียงยืนมันบ่ได้กลองยาว
ครับ
ค่ะ
เลยว่าเอาดนตรีธรรมดาละปูเปิดได้บ่ได้บ่ได้ฉันบ่สมสูตรพอ ก็เลยได้เอาน้องบ้านตุ่ม กลองยาวยังได้เพิ่นก็มา
โอ้ โอ้
ประมาณ14 15คนล่ะที่แม่นปูไปนำบ่ว่าเกิดเพิ่นว่ามันบ่ทันเด้แม่มันบ่ทันบ่ทันโอ้เฮ็ดจังไดน้อปูเพิ่นอยากได้อันดอก
ปูไปนำลูกศิษย์เพิ่น
ครับผม
เพิ่นว่าบ่ได้เด้คันบ่เอาของ <laughs> บ่เอาดนตรีสดว่าซั่น
โอ้
ปูว่าจังไดก็ได้จังไดก็ได้เพิ่นบ่ได้อยู่ได้เซาเพิ่นไปหานักดนตรีหรือได้ <laughs> ได้อยู่
ปูไปหาเองเลยเด้
ครับผม
เออหาเองตัวบ่ที่แรกว่าบ่ได้
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเงือดปู่แล้วนะพ่อ ว่าบ่สมสูตรพอแล้วสูตรไหม ไหมเด้เนี่ย
<laughs> เพิ่นได้ชุดงามนะเตี้ย
เดี๋ยวปู่6,500พุ่นเด้
โอ้ ครับผม ครับผม
โศกๆเด้อปู่เอ้ยใส่ชุดงามป่านนี้เลย
โชคมันมัน
แม่โนนสาก็เร่งให้ว่าซั่นไปตัดเสื้อให้ปู่ อันเราเอามาส่งหมู่บ้านนี่เราไปบอกด่วนๆ บ่ได้บ่ได้ อันนี้เพิ่นก็มาถวาย
ครับผม
เขาเจ้าก็มาถวาย มีไหมหมด ไหมหมดอย่างเดียว แต่ปู่ว่า อีนางหลาพ่อซื้อมาให้แล้ว พ่อบอกเลยบนของแท้ซั่นแล้ว ตัดไปสองสามตัวแล้วก็บ่ใส่
ครับผม
แม่โนนสะอาดแล้วเราเอามาถวายปู่นำ แล้วก็เลยสั่งตัดเสื้อให้นำ
ครับผม
อันป้าว่าซั่น อันเราว่าอย่าบ่ทันไปเลี้ยงสร้างเพิ่น เรามาส่งหมู่บ้านนี่ล่ะ
ครับ โอ้
เพิ่นว่าเพิ่น
เนาะ
ไปนำกันเนาะ
ก็จะมีการลำกลองยาว
ลำกลองยาว
เนาะครับ ดนตรีสดนะครับเนาะ พร้อมมื้อนี้เนาะ
ดนตรีสด
ครับ
บ่เอาว่าซั่น แต่ว่าสิเปิดเที่ยงแล้วปู่มันบ่ทันดอก มันบอกเพิ่นบ่ทันดอก
ปู่ว่าบ่เร้าใจ
แต่ว่าบ่ได้ว่าซั่น บ่สมสูตรปู่ว่าซั่น ปู่ก็มีตลก
เออ บ่สุด บ่เร้าใจเพิ่น
บ่เร้าใจเด้ เพิ่นสิใส่สูทเพิ่น พอมีผ้าใหม่พุ่นเด้เพิ่นว่า
ก็มารอลุ้นเพิ่นสิอันฟ้อนสิเต้นจักชั่วโมงครับมื้อนี้เนาะครับเนาะ เอา
3 ชั่วโมง
ก็ไป
เต้นให้แล้ว
เออ ครับผม
เด้อปู่
เออ เพิ่นสิลำจักชั่วโมงบุแล้วมื้อนี้ เอา ฉลองชุดใหม่พร้อมดนตรีสด
แม่สมพรก็สิมา
ครับ
เรามาแต่ตี 4
โอ้
แล้วเราว่าหมักไก่แต่เมื่อคืนนี่ 20 กิโล เฮ็ดโรงทานแล้ว
ครับผม
ผู้ใดอยากมา
โอ้
กินนำก็มาเด้อ เออ
ครับผม แม่สมพรก็รอลุ้นไปนำกัน แม่สมพรเพิ่นก็สิมา
ก็จะมา
เพิ่นฝันดีบ่ เพิ่นมีโชคมีลาภบ่ แอดมินบ่ได้สัมภาษณ์เพิ่นครับ มื้อนี้รอติดตามไปนำกันพร้อมกันครับเนาะ เพิ่นสิมีช็อตเด็ดให้เฮาบ่ ที่แน่แม่เซเวอร์ก็มาแล้ว แม่เซเวอร์ ครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม แม่เซเวอร์ก็มาคือเก่าครับ อยู่ไกลปานใดก็มาเนาะแม่เนาะ
คือเก่านั่นล่ะ
โอ้ จังว่าผมว่า
เมืองโกสุมถืกเลขหลายงวดนี่
เด้
ถืก 97 เลยเด้ เพราะว่าอันนอนหูเมียขึ้นบางตี 4 นี่ล่ะก็สิเห็นเป็นสี่ช่องสี่เองเสร็จก็สิเขียน 97 ไว้
โอ้ ครับผม
มาที่นี่ก็เลยซื้อ คันซื้อนี่ ผู้มาซื้อเขาก็จอบอยู่แม่นบ่ พอเฮาซื้อเลขสุยยามใดก็ได้
ครับผม
คัน 18 นั่นสิก็ออก 16 ซะ แม่นบ่ คัน 85 สิก็ออก 59 ซะ แม่นบ่
ครับผม
มันก็สุยตลอดให้เขาจอบเอาที่นี่
ครับผม
พอดีบัดที่นี่ก็ได้เลขไปสองโตแม่นบ่ ได้ไป 889 98 แม่นบ่
ครับผม
บัดที่เขาเจ้าก็ไปลดลงก็ไปเห็นจังซี่ ก็เลยซื้อ ความโลภของคุณยายน่ะ คันบ่เชื่อคุณยายสิไปเอาโทรศัพท์มา
<laughs> เออ 79 89 เนาะ
เอา 1 ใส่จนว่าฮอดเลข 0 คือเลขนี่ 97 บัดนี้ก็เอาหนึ่งใส่เอาใส่จนว่าอยากได้สามตัวแต่ว่าบ่ซื้อลางเขาเจ้าไปซื้อลางเขาเจ้าได้กิน
ครับผม
ยายอยากได้หยังบ่ว่าซั่น เออกลับขึ้นไปพุ่นล่ะคุณยายอยู่บ้านแม่หอมหวนแล้วเดี๋ยวนี้อยู่บ้านปู่ชีปะขาวแล้ว
เขาเจ้ามีโชคมีลาภนำ
แม่นเขาเจ้าถือเลขหลายว่าซั่นว่ายายอยากได้หยังผู้ฝากมาก็มีเด้
ครับผม
ผู้ฝากมาให้แม่ก็มีอันเถาะ
ครับผม
ก็เลยว่าโอ้ยเจ้าของคือตัวแต่โลภบ่เป็นหยังจะน้อยก็ได้
ว่าเป็นหยัง
ค่ะ
ถึงเวลา
คันสมมติว่าปู่เพิ่นให้98จังซี่ เฮาก็ซื้อซะ97มันก็ได้
ครับผม
นั่งขึ้นเบิ่งคักๆบัดที่นี่ ตั้งแต่อันเลข19สุดวังหนึ่งหันกันยังว่า19 19อยู่นั่นมันออกอยู่รถขั้นหน่อยของคุณยายนั่น
ครับผม
7997
ครับ
แต่ว่างวดนี้ว่าท่านได้ฝันดอก คุณละเบิ่งเลขปูเรียบร้อยแล้ว แต่ยังว่าเงึดอยู่
ก็จะไปย้ำให้อีกเนาะ
กะสิย้ำให้อีกแค่นึงนั่นล่ะให้ปูเว้าก่อนเฮาก็ซื้อขึ้นซื้อลง
ครับผม ครับผมครับผม
เลขเพิ่นนี่ง่ายที่สุดซ้ำออกแล้วเด้เดี๋ยวนี้
ครับผม
ผู้ใดบ่เสียก็ซ้ำแต่ว่าคุณยายเสียคัก ปู่นี่ เงินก็ยังว่าพระเจ้าก็ได้นำพวกอยู่โกสุม
ครับผม
โกสุมหัวนี่ถือหลายเด้อว่าซั่น ขึ้นไปคันย่างเข้าไปในตลาดนี่สิเราซื้อเลขตัวใดไม่ใหญ่นี่ว่าซั่น ซื้อลงเขาก็ได้กิน
ครับผม
พระเจ้าก็โทรมาขอบคุณก็หลายอยู่
ครับครับ
ยังว่าเงินอยู่เนี่ย
เอาตามนั้นเนาะแม่เนาะรอ
ค่ะเอาตามนั้นล่ะ
รอติดตามเหมือนกันครับเพิ่นก็เป็นบรรยากาศครับ เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับเนาะ
ค่ะบรรยากาศช่วงเช้า
กลับมารอเบิ่ง
มากินข้าวปุ้นเด้อ
ครับผม
นี่ก็ได้
ก็มีข้าวปุ้น
มีอาหารเลี้ยง
มีอาหารเลี้ยงค่ะ
ค่ะ มีขนมจีน แล้วแม่สมพรก็จะมา
ครับผม
ฝีมือคุณยายแซ่บ
บ่แม่นเด้ฝีมืออัน
คุณยายแม่นาค
นาคน้อยค่ะ
แม่นาค
ครับผม
ค่ะคุณแม่นาคน้อยมื้อนี้บ่แม่นคุณ
แม่นาคน้อย
ไม่ใช่แซ่บเออเป็นผู้ชำระล้าง เป็นผู้ล้างผู้ช่วย
เต็มมัวเลยค่ะมื้อนี้
ค่ะ
มีเมืองของยาวความ
ค่ะ
มันกองเงากำลังจัดพิธีรอทำพิธีอยู่ครับเนาะเตรียมของเตรียมหยังช่วงเช้าครับผม
ค่ะกองย่างมื้อนี้เป็นดนตรีสดเลยค่ะ
ครับผมก็มีสุยางก็มี
สวัสดีค่ะ
อันนี้พร้อมครับเพิ่นกำลังทำ
สวัสดีค่ะ
ครับผม สิงวนคนดวงเฮงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้เพิ่นสิบ่เขานี่
นี่ก็เป็นบายสีค่ะ
ก็รอครับ
แตงโมเอ้ย
ผู้ชุดลำเพิ่นกะ
สายบุญทุกท่านค่ะ
กำลังทำบายสีครับชุดบายสี
เนาะฝนคักเนาะ
โอ้ฝน
ชุดบายสีนะครับเนาะกำลังทำพิธีเตรียมตัวครับ
โอ้แข้งโจ๊กดู
ตามนั้นครับ มีโชคบ่เนาะเจ๊
แม่รักเป็นยังไงเนาะ
เป็นได้ฝันหรอ
ผู้ใด
มีโชคบ่
ใจบายสีกับติดต่อทางแม่รักเขามานะคะเนาะแม่รัก
ฝันสองสามคืนละ
นี่ฝีมือทางนี้ว่าสันทอง
ไปบอก
สวยงามจริงๆค่ะ
ทำงานบุญงานอย่างน้ำจ้า
มีเงินมีคำใส่
ประชาสัมพันธ์ได้ค่ะแม่รัก
จ้า
บ่มีเงินมีคำใส่ไปซื้อเอาซาเรียกว่าซั่นว่า
พวกบายสี
จ้า
บอกสามตัวที่ว่าจักสิแม่นบ่แม่นเด้อนี่ตามความฝัน นอนอยู่มื้อนั้นน่ะ
ติดต่อเข้ามาได้ถ้า
ก่อนที่นอนก็จมปากจมคอว่าโอ้คือหาเงินซะมาใส่หนี้ใส่สินว่าซั่นว่าคือเป็นหนี้หลายแท้
ครับผม
วันนี้นอนลงฝันก็เรียกว่าฝันนี่ฝันละว่า
นี่เขาเรียกบายสีอะไรคะแม่
สูบ่มีเงินมีคำหลายติว่าซั่นถ้าบ่มีเงินมีคำหลายก็ไปซื้อเอาซะว่าซั่นผู้ชายเลยไปบอก
ผู้ชาย
เออเสียงผู้ชายบอก
บ่ฮู้จักหน้าแม่นบ่
บ่เคยเห็น
ยินแต่เสียงมันบ่ครับ
ได้ยินแต่เสียงไปซื้อเอาซะซั่น
อืม
373ว่าซั่นเอง
โอ้
อืม
นั่นนั่น
ฝัน
เห็น
เมื่อคืนนี่บ่ค่ะ
ฝันบ่ฝันอยู่บ้านพุ่นน่ะฝัน
ครับผม
สองสามคืนล่ะ
สองสามคืนแล้ว
เออฝันสองสามคืนแล้วสู้คือบ่มีเงินมีคำใส่หลายแท้ซื้อว่าซั่นสู้คือยากเลยไปซื้อเอาซะเลขว่าซั่น373ว่าซั่น
นั่นครับ
โอ้ได้มาสามตัวเลยบ่
สามตัวเลย
เท่านั้นล่ะฟังเบิ่งเด้อแต่สิแม่นถึงบ่แม่นแต่ว่าฝันได้เป็นตัวบ่แม่นว่าเขียนให้เด้
อืม
บอกเป็นตัวเลย3
บอกเลยครับกระซิบใส่หูเฮาเลยเต้
เออบ่ว่ากระซิบเว้าบอกทำไหนจะยินเว้าดังๆอย่างนี้แหละไปซื้อเอาซะเลขว่าซั่นถ้าสูบ่มีเงินหลายว่าซั่น373ว่าซั่นมึง
โอ้ โอ้
เออบาทนี่
โอ้โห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 
คักแล้วบาด
ทุนน้อยครับ ทุนน้อยห้ามพลาด
นั่นล่ะเออ
ครับผมมีสำนันครับ
ซื้อไว้ซื้อร้อยนึงก็ได้50,000อยู่ดอก
อืม
ครับ
ลอกมือ
กับสามประตู
สามประตู
บ่ได้หกประตูหรอกล้วน
เออได้สามประตูเพราะว่ามันเป็นเลขหาบ
เนาะ ครับผม
เลขครับ
เออ
ซื้อง่ายเป็นยังครับ
ซื้อง่าย
อืม
ลงทุน300เท่านั้นล่ะ
อ่า
ได้50,000
อย่าเอาโอ้
ท่านรอบมือเด้อมหาโศกที่ทั้งหลายก็ได้
บ่แน่ครับ
373
อันใดก็มาได้ครับ ตัวใดก็มาได้มีสิทธิ์ออกได้ครับ
ของมันมีหักเนาะ
ครับผม
แม่นแม่น
แนวทางจาก
นั่นล่ะ
เสียงวันเพิ่น
อยากจะขอกระทืนไปละสองใบแล้วล่ะ
เออ
สองใบแล้ว
ซื้อไปสองใบแล้วโอ้
373
ทื่นไปแล้ว
สองใบเท่านั้น
เออ
ครับผม
เอออยู่แผงมันมีเฉพาะสองใบ
อืม
373ก็ได้สองใบ
อืม
แจ้งไปเลยค่ะ
ชุดเดียวกันละสองใบนะ
ครับผมเลขชุดเนาะสองใบเนาะ373ครับย้ำมาแล้วครับ เสียหวนเพิ่นมีผู้ชายไปบอกเพิ่นผูกยากหลายแท้
ถ้าถามว่ามีเงินหลายก็ไปซื้อเอาซาเลข373
อืมครับผม โอ้
บอกเท่านั้นแหละก็ไปเลย
เออ
บอกครับบอกแล้ว373นะครับเด้อ
ครับผม
รอบเมืองอีที่ก็ได้รับหกประตูครับสามประตู
สามประตูพ่อ งบหน่อย
เพราะว่าเป็นเลขหาบ
ครับผม ก็สองตัว
หมายว่า753มาแต่ไป เลขเจ็ดอยู่กลาง
ครับ เออเอาเอา
ลองมึงเนี่ย
เราต้องรอลุ้นเหมือนกันครับ สำหรับอันนี้ก็
ท่านมันว่าบ่ออกบ่ถือก็บ่ว่ากัน
เอาเป็นแนวทางครับ เป็นแนวทางแค่นั้นนะครับเนาะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ผู้ใดมักนำก็ตามเพิ่นครับ บ่มักก็ผ่านครับผมเนาะ ตามนั้นเพิ่นให้แนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเฮา เพิ่นฝันจังซั่น เพิ่นก็เลยมาบอกเล่าสู่ฟังเนาะครับเนาะ ตามนั้นล่ะครับเนาะ เอา ขอบครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับแนวทางเนาะครับเนาะ
ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อ เพราะว่าถ้ามันเป็นแนวทาง
ครับผม
ครับ ครับ